สวัสดีครับนะครับ ก็เป็น อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ว่าคุยกันนะครับ เป็นเป็นการคุยกันนะฮะว่า ผมนะครับ ที่ทำ YouTube ขึ้นมานะครับ คือผมไม่ได้ไม่ได้ว่าจะหวังว่าหวังว่าจะต้องจะดังหรือว่าอะไรนะครับ แต่ผมก็อยากจะ ในในคิดหรือจิตวิญญาณที่ผมจะพูดออกมาคือว่า ผมอยากทำ YouTube จะเสนอในการท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวหรือว่าจับจุด ที่ในหลังสวนเนี่ย ไม่มีใครเคยไปนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฉุดคิดขึ้นมาในใจผม ผมอยาก อยากทำ เพื่อสังคมฮะผมคิดผมนะ ผมอยากทำเพื่อสังคม ผมอยาก จะถ่ายทอดชีวิต คนที่เขาลำบาก คนที่ สู้สู้ชีวิต โดยการ ดิ้นรนสู้นะฮะ มัน มัน ผม อ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังว่าผม ผมเอาเหตุการณ์นี้มาได้ยังไง ผมเป็น ผมที่ผมแนะนำไป อี พี ที่แล้วว่า ผมเป็นช่างทาสีนะฮะ ผมเห็น ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ เขา ลำบากมาก ขาเขาพิการ แล้วผมถามเขาว่า พี่ ผมถามพี่จริงๆเหอะ พี่ทำงานอะไรมาก่อน เขาบอกว่าเขาเป็นช่างสีแบบผมเนี่ยครับ แล้วทำไมได้เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าเขาเกิดอุบัติเหตุ รถชนครับ แต่ เขาไม่เป็นอะไร แต่เกิดการบาดเจ็บมา โดยการ ช่วงที่รถชนนะฮะ เขาสลบลงไป ฟื้นขึ้นมา ขา เดินไม่ได้ ผมเลยฉุดคิดว่า เออวะ นี่นะ ที่ เราจะทำ YouTube ขึ้นมา ต่างคน อ่ะ ผมพูดตรงๆนะ บางคนทำเพื่อเงิน ทำเพื่อได้เงิน ผม ผมพูดตรงๆนะ ใครดู YouTube ผมนะ ผมบอกตรงเลยว่า ผมต้องการทำเพื่อสังคม และทำการ และทำเพื่ออยากให้ แหล่งท่องเที่ยวบ้านผมเนี่ย ได้มี ได้มี แหล่งท่องเที่ยวที่ ทุกคนไม่เคยไปฮะ มันอาจจะเป็นคลิปเล็กๆ อาจจะเป็นคลิปที่ อ๋อ บาง บางท่านดู ไม่ได้ว่าใครนะฮะ อาจจะดู เออ มันเพ้อเจ้อ มันบ้าวะเนี่ย แต่ผมคิดนะ ผมทำมาด้วยหัวใจ ผมเป็นคนซื่อ ผมพูดตรงไปตรงมา ผมอยาก ผมอยากจะทำ ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะ ไปถ่ายคลิป กับ น้องคนหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้ ใน อี พี ที่สองนะฮะว่าน้องเขามีจิตวิญญาณในทางด้านศิลปะมากส่วนผมก็เป็นคนศิลปะเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ถ่ายทอดงานศิลปะให้ทุกท่าน ได้ติดตามนะครับผมเป็นคนเขียนภาพเหมือนกัน นะผมเล่าผมเล่าประวัติผมก่อนเมื่อก่อนผมก็เป็น เป็นคนธรรมดานี่ฮะแต่ชอบในด้านศิลปะ ผมไปเริ่มเรียนศิลปะกับอาจารย์ท่านหนึ่ง อยู่ในอำเภอหลังสวนนะท่านเป็นคนแรกที่สอนผมนะครับสอนผมไม่รู้จักการ drawing การสเก็ตภาพ อาจารย์ท่านนี้ เรียกในชื่อเล่นๆชื่อพี่เล็กนะฮะเป็นอาจารย์คนแรกของผมเลย ผมเริ่มเริ่มเริ่มฝึกเริ่มฝึกกับท่านได้เขียนการ drawing แต่ มีคำพูดคำหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า พี่เรียนเพาะช่างมาเจ็ดปี พี่ยังพี่ยังไม่เก่งเลย ช่วงนั้นผมช่วงนั้นผมเป็น ช่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นการใช้ทำภาพภาพกราฟิกเนี่ยผมลาออกเลย ผมไปช่วยพี่เขาผมไม่ต้องการอะไรเลยผมต้องการอยากผมอยากเป็นศิลปะ ผมก็เริ่มฝึก เริ่มฝึกจากการ drawing จน จนเก่งขึ้นนะจนจนตัวเอง เก่งขึ้น ผมศึกษาผมผมทำผมชอบจนผมซึมซับงานศิลปะขึ้นมา และผมก็ต้องขอบคุณท่าน คนนี้ด้วย จนผมฝึก มีอยู่วันหนึ่งผม ไปอยู่เกาะสมุย ผมได้มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งสอนผม ผมไปอยู่ในแกลเลอรี่ผมเขียนภาพขึ้นมาได้เดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ผมไม่ได้เลิศหรูอะไรเลยผมอยู่ผมอยู่บ้านธรรมดาผมก็ ทำมาหากินในการเป็นช่าง เป็นการช่างต่างๆนานาผม ผม ยัง มีชีวิตที่ว่า ต่อสู้เหมือนกันนะผมเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านทุกอาจารย์ที่ ให้ผมได้ได้มีวันนี้นะครับผมอยู่อย่างมีความสุขมากผมเลยคิดว่า ผมต้องทำอะไรสักอย่าง ตอนแรกผมคิดว่าผมยังยังทำ YouTube ไม่ได้ผมมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งฮะชื่ออาจารย์ป๊อป เขาแนะนำให้ผมทำ YouTube ผมก็เอ๊ะจะทำได้ยังไงเนี่ย YouTube จะทำเพื่ออะไร จนมีจนมีวันหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งผม เริ่มคิดได้โอ้ ชีวิตคนเราสั้นนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่ทิ้งไว้ให้ให้ทุกคนได้ดูแล้วมีความรู้ แล้วมีแล้วมี แรงบันดาลใจในการทำงานขึ้นมานะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ไม่ผมไม่ได้ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนผมอยากมาพูดให้ฟังนะฮะ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ แค่กดไลค์กดแชร์ผมสักนิดผมก็ขอบขอบพระคุณมากแล้วนะครับ ผมก็ทำมาด้วยหัวใจของผมนะครับจะมีคลิปไปเรื่อยๆนะฮะ ผมมีความสุขเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปนี้คลิปต่อไปท่องเที่ยวด้วยและก็ช่วยสังคมด้วย ไม่ได้หวังอะไรนะครับ แค่ว่าอยากให้ อยากให้ทุกคนได้สัมผัส ชีวิตบางคนที่ ทุกท่านไม่ไม่เคยสัมผัสนะครับ ก็มันมันเป็นบทสะท้อนจากจากข้างในของผมพูดออกมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แม้จะ มีคนติดตามน้อยก็ตามนะครับ แต่ผมก็ดีใจนะครับว่าผมผมมีความสุข ผมมีความสุขที่ได้ทำคลิป ที่คิดว่า หัวใจผมสุดยอดแล้วฮะที่ที่ได้ทำมาอะไรดีๆ แล้วผมจะนำมาเสนอนะและผมก็จะนำมา ให้ทุกท่านได้ได้รับนะครับ นะครับ ก็ มันผมพูดไม่ถูกนะมัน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 อยู่ใน ในในภาษาศิลปะคือมันอยู่ในในหัวใจ มันอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจที่ผลิตออกมาเป็นคำพูดนะฮะ เป็นคำพูดให้ทุกท่านได้ ได้รับฟังแล้วก็ได้ ได้ยินหัวใจผมเต้นเป็นยังไงนะครับ ว่าเออ มาพูดให้ฟัง มันจะได้อะไรไหมแต่ ผมใช้หัวใจพูดนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เป็นเป็นวิดีโอสั้นๆนะฮะเออผมลืมไปนะผมขอแนะนำตัวก่อน เป็นเอาแบบเต็มๆเลยนะ ผมชื่อนายอดุลเดชกสินณอุบลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอสครับ เป็นคนหลังสวนเนี่ยฮะเป็น เป็นลูกชาวหลังสวนเนี่ยครับ แต่ก็ก็อยากจะมีคลิปดีๆกับเขาบ้างนะครับ ก็เลยทำคลิปขึ้นมา จะมีเรื่อยๆครับ จะมีจะมีเรื่อยๆ ชีวิตผมก็เป็น บุคคลธรรมดานะครับ ที่หาเช้ากินค่ำทุกวัน แต่ก็อยากจะช่วยสังคม อยากเสนอข้อมูลต่างๆ ที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่าน ได้รับ และนำไป ก้าวเดินนะฮะ ชีวิตผมอาจจะดูไม่ไม่เลิศไม่หรูนะครับ แต่ก็ อยากนำเสนอสิ่งที่ดีๆ ให้กับสังคม นะครับ ผมไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะฮะผมไม่ได้ปรุงแต่งว่าเฮ้ยจะเป็นคลิปที่ต้อง อ่าแปลกตามีสีสันอะไร ผมคิดว่า ผมใช้ความรู้ ผมใช้ความสามารถ ผมใช้ สิ่งที่ว่าศิลปะที่มันอยู่ในในหัวใจผมนะครับ อีกท่านหนึ่งที่ผมยังไม่ได้นำเสนอคืออาจารย์ไม้ร่มธรรมอโศก ท่านเป็นอาจารย์ที่ให้แรงบันดาลใจผมมาก ท่านให้เสื้อผมตัวหนึ่งนะฮะ ท่านเคยเดินมาผมที่บ้าน ท่านบอกว่าอย่าหยุดนะครับ การถ่ายวิดีโอก็เป็นงานศิลปะเหมือนกันนะ เป็นงานศิลปะที่ ดูสวย ดูดูใช้จิตวิญญาณนำเสนอ สิ่งในเบื้องลึกหัวใจขึ้นมานะครับ นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ รับฟังแล้วก็รับฟังเสียงที่มันกลั่นกรองออกมาจากหัวใจผมให้ทุก ท่านที่ดู YouTube ผม ขอบคุณมากครับ